คาบูกิฟิล์ม แต่ใช้โปรแกรมอัด ให้เสียงภาษาไทยโดย ตาของกูนี่แหละ
ณ โรงเหล้าแห่งพันโคม
ไงเท่าแก่ เล่าจอก ลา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  หลบไปนี่ต่อข้า
<laughs> บิดาเจ้ามาจองไว้ตอนไหน
ถ้าอยากจะรู้ก็ไปถามบิดาของข้าเองสิ
นี่เจ้า เจ้า เจ้า ฮึช่างมันเถอะ
<laughs> อยากโดนกับข้าสักสิบกระบวนท่าไหม
<laughs> ข้าน้อยมีบังอาจ มีบังอาจ
ฝีมือเจ้าคงกระจอกงอกเงย <laughs>
ดี ดี แล้วอย่าว่าหาว่าข้าไม่เตือน
ไม่ต้องเตือนข้าหรอก ยังไงฝีมือเจ้ามันก็ช่างกระจอกยิ่งนัก <laughs>
ปากเจ้านี่มันร้ายยิ่งนัก
แค่นี้เหรอ เฮ้ย
เจ้า จ้า ปากร้ายแบบเจ้ามันต้องเจอดี ฟันไม่ได้คอขาดเลยย่า
เจอหนามข้าหน่อยเป็นไง เยอะ เยอะ
ย่า
เฮ้ย เยอะเฮ้ย
ย่า เฮ้ย
เยอะ
ย่าย่า
เยอะ
อย่าหนีสิ
เยอะ
เฮ้ย
อืมเยอะอืมเยอะเฮ้ยเยอะ เยอะ ใครยุ่งกับข้าก็ต้องประสบอย่างนี้แหละ